เท่าไหร่ก็แล้วก็แม่นจ้างเราอยู่ปารีส
โอ้ยใหญ่เลย
ไล่คนไล่
เดี๋ยวจ้าใหญ่
เบาๆเนี่ย
เอ
เอา
สิบ สิบ เนาะโอ้เป็นยังไงไปจังไง
อันนี้มันเป็นออร์แกนิกเด้อ
เอาพี่น้องหูน้ำแกงเลย
บ่ต้องกินเลยซะ
นะ
บ่เหลือน้ำเหลือทอง
สุดยอด
กบขนาด
ไม่ได้กิน
แบบว่าโอ้บ่มีแกน
ว่า
โอ้บ่มีแกนบ่มีแกนเนาะ
จานมา
โอเค ครับ
โอ้ยแต่ส้มกระแสว่ายำได้มึงอย่ามากูเห็นกูเห็นเรียบร้อย
สบายดีมื้อนี้ มาบ้านในฟอร์ด มาบ้านฟอร์ดคือเก่า ไป Let's go check it out. อ๋อสบายดี
ตั้งแต่มาฮอดพี่ลาบักนี่แหละ
โอ้ยลงทางเลย
เดี๋ยวนี้มีมุกเด้อเดี๋ยวนี้มีมุก
โดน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 เขาเชื่อสบายดีสาวๆ
เขาบอกก็เข้าไปได้ มองอันนั้น
มาแต่มุกดาก่อน
เอาไว้ที่เขาตัว
ซื้อสบายดีสาวเว้ยโดดไม่จะพูดงามเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้แอบบอกว่าได้เลย
วันเด็ก
จังหน่อยบ่เฮามาบ่เห็นนะ สบายดีเอ้ย
สบายดีเป็นได้เมาบอกเมื่อคืนนี้เมา
เมาบ่เอ้ยเมาสองมือซ้อน
สบายดีอ้าย
สบายดี สบายดีสาว
อันสาวๆกำลังซอยเครื่องใส่ก้อยป่า
ๆโอ้ แม่มาเฮ็ดเมนูอย่างมื้อนี้
ก้อยป่าเด้มื้อนี้นะก้อยป่าหินเถิบเด้อมื้อนี้เด้อ
ก้อยปลายหินเห็ดเลย
เออ
พี่น้องรับรองแซ่บ
แซ่บแน่นอน
แน่นอน
ก้อยป่าอิลิจิโนเมืองหินเถิบแหละ
ออริจินอลเนาะของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอน
รับรองง่ายบ่อิ่มอ่ะ
Help yourself please.
เอาเลยเอ้ยตามสบาย เออบักให้บักกระปุ้นนี่ต้องกินกระปุ้นสดให้อันเนี้ยก็ให้บักกล้วยบีบ เนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ยหม้อข้าวปุ้น
โอ้หอมเลย
เมืองล่วงนี่แน่
โอ้เป็นแต่แซ่บเลย
ข้าวปุ้นมีไส้มีเส้ยขึ้นมา
โอ้ อยากกินอยู่ได้นี่นะ
เอาเลยเอาเลยถ้าก็แล้ว
จังหน่อยจังหน่อยเนาะ
เออจากหน่อย
เออลามกลามก
ใจน้อยนึงใจน้อยนึงบอลเดี๋ยว ไอ้แท้กูอยู่แล้วก็
ที่มาที่มา
เอาแต่เรื่อง
ว่าไอ้นั่น ขับเราเรื่องอย่างสิไอ้เงินยี่
โอ้ยจับ
ว่าอีตนมันเยอะเสียวกูเลยนะว่ามันคิดนะ
มันเทศเลย
มันนี่ มันนึงต่อไปนี่เอาเข้มมา เอาต้นเลื่อนใส่กันคนตัวสบายไอ้น้องกันคนตัว ไปเซล
ลองดู
มึงเจ้ากินเหล้าเจ้ามาปรุงเหล้าให้มึงคู่กินนะมันเสียมึงเสียกินเหล้าอ่ะ กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
ไม่กลางได้ก็ยังไงดี
มาใส่มือจับมือมาใส่ลง
บัตรบัตรปูนะกินอะไรลงไหลลง
บัวมาอีกห่างขวด
เอามายังไงเหรอ
มาหน้ากาแฟมาให้พวกกินข้าว
เชี่ยอยู่
มันอยู่นะ
แล้วเอาไหมมาเส้น
มีก็น่ากินกาแฟตัวนี้นะคือว่าจะเข้าปฏิจารณาป้ามันยังบ่งามปานนี้
สำหรับเพิ่นเนี่ย
ตัวเปิ้ลนั่นก็มีนะตัว
สมพ่อบอกว่าอยากไปบ้าน
นี่เด้แก้ว
ไป
นี่เด้
ไปจะลงทางไปทะเลด้วยนะ
ไป
กินกาแฟ
ว่าถ่ายเอาเดวิดกันดอก
ไปเรื่อยส้มแซ่บหลาย
ตู้เลยอีกตู้เลยอีกวะ
ส้มหันสิเอาวะกันก็สิเฮ็ดให้อัน
เอา
อีเตี้ยละเออเตี้ยไอ้กัน
โอเคอันนี้ข้าวปุ้นน้ำแจ่พี่น้องอันนี้สูตรหลวงพระบาง
ตัวเองไปฝันเห็น
อ่ะลองซีมึง
ไปยังไปซ่อโฮเทล
รสมันกลมกลมบ่
ตัวเลยกัน
12 ถ้วย
ตัวเลยก็แล้วก็แม่นจ้างเราอยู่ปารีส
กลมกลมดีแท้
เจ้าแต่ว่าส้มละเด้อส้มละโอ้ส้มละ
ไปซื้อ10 ขวด160 ดอล
กะปิ
แต่ว่าจาก
มันกับ
กินของคนเก็บนึง
มา
เพราะว่าเบียร์เยอะมากเลย
ขายได้บ่บาทกาแฟ10 ดอลสองขวดยังบ่ตินี่
เอาเขาบอกผมนี่
ปลาอย่างนั้นเฮ้ย
เอาไปผมนี่
ทั่วอยู่นะ
นี่ขวดนะ
ปลาอย่าง
ใช่
ตัวถามเอาว่ะปลาแบก
โอ้ปะแบนนั้นขอบใจเด้ออันนั้นเดี๋ยวนี้
อ่ะโอเค
ไอ้น้อย
เจ้ามาขายผมไม้ผมกับ
ไอ้น้อยอันขอบใจไอ้อันน่ะไอ้ฟอร์ดนะปีที่เราไปซื้อลายเส้นมาได้กินปลาแบนก้อยน้อยเราได้นะซื้อลายเส้นมาต้องกิน
โอ้สิแซ่บสิแซ่บขนาดนั้นเนาะ
ไป
ขอบใจเด้อไอ้เด้อไปตึกปลาแบนมาให้กินซื้อลายเส้นเด้อ
จ้าจ้าโอ้กันบ่มีลายเซ็นเกินไปกินตัวปลาแบนเลย
มาแล้วเอามาครัวมื้อเช้านี่
กระบวนให้ใส่นี่ให้ฟอร์ดไว้กินนี่
จะไม่ได้กินได้ป่ะ
ย่างมันนี่ไปก่อน
ไอ้นายขอบใจไอ้ค่อยละบอกเราอุตส่าห์ซื้อลายเส้นไปตึกปลาแบนมาให้ก้อยกินกูน่ะ
คุณก็แห้งไล่กินเจ็บนี่อยู่หน้าบ้านเลยแห้งไล่นะมันกล้วย
เจ้า
อยู่หน้าบ้านหรอไหม
ที่มาลายเส้นจริง
จะเป่าเอา
มันไม่มีไทยหรอกน้ำเบอร์
เอาปุ่งยังอีก
น้ำเบอร์
โอ้น้ำปลาเอาจางเขาปรุงเอาแล้ว
อย่างแล้วได้หรอมีเห็นแล้วกูอยู่
ใช่บ่คักคัก
อย่านั่งเรื่องนี้นะกินนั่งกินข้าวหัวเรากี้นะ
เดี๋ยวแซ่บแซ่บแซ่บ
กำลังลงยูทูบอยู่
นั่งนั่ง
ยูทูบอยู่
แม่นบ่
โอ้สิไปส่ง
ตั้งขี้แล้วเจ้าได้เป็นหลายบ่แซ่บ
เนี่ย
เออเป็นที่ก็แซ่บเลย
โอ้ก็ได้กินอยู่อันลาบเด้ตัวว่าจะกินกล้วยก็ได้กินกับมันเลย
ลองดู
อันนี้น้องสาวเจ้านานขี่รถเจ้านานสะอาดเลยนะ
โอ้โหผ่านไปยุคมือเศร้านี่เห็นลำเรื่อง
กูลืมว่าเอาแกงเบิ่ง
เลยนะ
แม่นว่า
ยังบ่ได้เข้า
เฮ็ดว่างามๆให้ว่าซั่น
โอ้
เจ้านะเอามีรางวัลนี้อย่างให้น้องสาวเจ้าแบบ
มีทั้งรางวัลเนี่ยชมเชยตัวทีมต่อซีมต่อซีมดู
พวกเขาสิเยอะแยะมันพวกอะไรเรื่องหน้าว่าปั๊บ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 เนี่ยเอ้า
ซีมเอาซีมดีก่อน
ได้ยินเลยได้ยิน
โอ้เมียแซ่บเลยมัน
แซ่บเนาะเป็นยังไงปลาจังไง
โอเค
เพชรจะบาดลูก
อันนี้มันเป็นออร์แกนิกเด้อ
เป้าตินรถ
บ่เผ็ดหวาน
โอ้เข้ากันเนาะเข้ากันกับปุ้นมันแก้ว
อันนี้นะ
เป้าตินรถให้
เอาคุณสมบูรณ์น้ำแกงมาเลยเอาพี่น้องหูน้ำแกงเลย
ฝันคนฝันเป้าตินรถแล้วเป้าใส่หัวเพิ่น
มาจวด
นางจันทร์ว่าซั่น
ส่วน
โอ้ นั่นหลายก็สิเจ้าก็บ่ต้อง
โอ้เป็นแต่แซ่บ
หลายเลยซั่นบ่ต้องกินเลยซะ
นะ
กินบ่เมื่อนี้ได้นะว่ากิน
อันปรุงเอาเอง
กรอบๆเด้
เออ
อย่างน้อยหนึ่ง
กรอบขนาด
บ่ได้กิน
แบบว่าบ่เผ็ดหลายนะ
บ่มี
บ่เพชรเป็นตาซัง
เอาเบี้ยไว้นี่แม่
เออ
พอมันเอา
มันบ่มีแกนน่ะ
เออ
เบี้ยมันแบบโอ้บ่มีแกน
ว่า
บ่มีแกนบ่มีแกนดอก
จันมา
โอ้เฮ็ดเดียวบ่ได้สนะบ่มีแกน
เพิ่นเอามาให้
โอเคครับ
มันแห้ง
ก็แซ่บอยู่
เอาไปลูกเต้ามันเอาไอ้สาวก็ต้น
บ่มีแกนบ่มีแกน
เลยเลยทองให้ห้ามว่ายำได้มึงอย่ามากูเห็นกูเป็นเรียบร้อย
กอก
เฮ้ยก็เอาอยู่
ใส่กอกน้องหน่วยเฮ็ดบาเป็นตาแซ่บก็
เออ
ใส่กอกอีสานพี่น้อง
ใส่กรอกอีสาน
หอมไวๆซีไหม
คนเวียงแต่ใส่กรอกอีสาน
กันเลยเพราะเดี๋ยวเข้ามาก็หมดมันต้องงงไอ้นี่มันน่ะ
ลองกินลองฮ้อนจีบ่ฮ้อนบ่
เขานั่งเข้า
อันนี้ใส่กรอก
กินกับขิงกับอย่างนี้นะกินมันเข้ากันก็
อืม
ฮัลโหล
ครับ
กำลังจำเบอร์โทรศัพท์อยู่
ครับผักแซ่บ
โอ้ยไอ้น้อยเอ้ยแม่ขึ้นมาคือไอ้น้อย อันนั้นลูกแม่อันนี้ลูกพ่อ
ครับว่า
บ่
ใช่ของแท้
แท้
โทรหาฮัลโหลได้เห็นเดินละ
บ่แม่นไส้กรอกอีสานนี่ไส้กรอก LA นี่นะโอเคว่าออกอีสานอีสานบ่ถึงแล้ว
ละมาฮอดแล้ว
อันนี้ของ LA ด้วยนี่นะเออ
แซ่บโบราณไส้กรอก LA นะแซ่บไส้กรอกลาวบ่
แซ่บแซ่บเนาะ
มันต้องกินกันแบบซีเด็กกับผักกับผักกับผัก
ไม่บ่ทันได้จับเบิด
ไอ้สุด
ป้าเพิ่นน่ะแซม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยนางจะเล่าโทรศัพท์มาโทรหาซูเซนพอดีซักยังจำเบอร์อยู่เลยซักยังมา
วอลลี่ Hi Hi how are you?
นี่นี่มือเบเกอร์สับไปได้กันเด้งามหรอบ่
งามที่ส่งมามันจะกระปุกกับบักแม่
เอองาม
บักแม่ยังไปกินมัน
เออ
งามงามน้องสาว
ตับหวานตับหวาน
งาม
เออตับเดียวเป็นจูเลยพี่ครับสุดยอดรสกลม
บ่ตัวจริง
กับแก้ม
ไอ้เห็นแล้วไอ้ว่างามงามรถ
มันเลือกกับส่งงามกับมิตรข้างในผมกล้วยเลือกบนตัวเด็ดตรงงามเนาะ
บ่ใส่บ่ใส่มังนาว
แค่ไหนพ่อทุกคนเงียบๆเศร้าๆ
จะเพลงกำลังจะเพลง
งามไทยท่าใดกัน
มามามาพี่น้องไอ้วิ่งคือเก่าบ้านได้ฟอร์ดเอาเลยที่เอาเลยที่บอกอันนี้ได้มายามได้มายาม
เอามาเรียบร้อยแล้วบอก
แบ่งกัน
ได้เบียดมาแล้วมาที่ไหนล่ะเอามามามาพี่น้องปาร์ตี้ตามเดิมเสียประจำวิก
ไว้ขนาดนั้น
โอ้อันน่ะเมื่อนี้มาเชี่ยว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 มาจากอันน่ะมาจากพอแกน่าเมื่อนี้ออกบ้านได้อันนี้ไอ้บ้าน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 โอ้จะสู้เลย
ไม่บอกไม่มากันคน FC เนาะ
อันนี้นะชีวิตอยู่นี่ชีวิตอยู่นี่เขาสินะกูไม่อย่างเงี้ยแต่เกตเตอร์พี่น้องวันนี้อันน่ะสเปโซ่หน่อยนึงไอเรียนมาไอเรียนไอเรียนมาจากอเมริกาแล้วก็ไอ้โฮมาจากสเปโซ่อยากมาอยากมาอยากมาอยาก
มันไกลมันไกลสเปโซ่แล้ว
Sunday Sunday Sunday
Sunday Sunday
Sunday ดังก็ดีเลย
Sunday เป็นที่ไม่ได้หรอส่วนหลายนี่มันกินน่ะนะ Sunday แซ่บ
เอากลับไปเลย
มืดไปการแล้วนะ
ໂອ້ my God ເລີຍ. ອ້າຍໃຫຍ່ ອ້າຍໃຫຍ່ເຮົາ ອັນນີ້ໂຕສາວເດີ ອັນນີ້ສາວທີ່ຄົນເຊັກຊີເລີຍ. ອັນນີ້ກຳລັງກິນຢູ່.
ມາເດີ ມາເດີ
ມາເນາະ.
ມາຈາກ LA ເດີ.
ມາຈາກ LA ເນາະ.
ມາຈາກ LA ເດີ.
ອັນນີ້ມີແຕ່ເຮືອໃຫຍ່
ມາຈາກ LA ເດີ. ໄດ້ກິນເບິດ ມາຈາກ LA
ອັນນີ້ມີແຕ່ຜູ້ສາວເຊັກຊີເບິດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເຊັກຊີນະ.
ຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ຕຳບັກຫຸ່ງ ແຊບ.
ອັນນີ້ເຜັດ ອັນນີ້ເຜັດຂາວ ກິນເຜັດນິດດຽວແລ້ວກໍເຊົາ. ມັນເຜັດຢູ່ແຕ່ວ່າເຊົາໄວ.
ເອົາສ່ຽວ ມຶງເອົາມາ
ມາພີ່ນ້ອງ.
ກັດບັກເຜັດບໍ່ເຈົ້າ? ເອົາບັກເຜັດຂາວແຕ່ວ່າ
ມຶງດູດຄັກເວີຍເນາະ.
ມັນດູດເຕັມບັກເຮົາ.
ພີ່ນ້ອງ ແຟນຄລັບທຸກຄົນເດີ ມາເລີຍ. ເຈົ້າຂອງວ່າໄລ່ແຂກ ໄລ່ແຂກ ໄລ່ແຂກ.
ໂອ້
ເປັນຫຍັງກັນນີ້ ອູດ ອູດດູ ອູດດູເລີຍເດ.
ໂອ້ ຍຸງຫຼາຍ
ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ ຍຸງຫຼາຍ.
ເຕົາບາບີຄິວເຄື່ອນທີ່ຕົວນີ້ນະ.
ໂອ້ ເປັນປາ ເມົາວ່າ ໂອເຄບໍ່? ແມ່ກໍປີ້ງ ປີ້ງບາບີຄິວລີ້ນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດ ຫອມຂະໜາດນີ້. ບາບີຄິວລີ້ນ. ອັນນີ້ພວກວີບ້າ. ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍນ້ອງເຈີກັນມື້ນີ້. ມື້ໜ້າ FC ທຸກຄົນເດີ ຢາກມາຢາມມາພີ້ ເວລຄັມທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຫຼານສາວ ນີ້ຫຼານເປັນຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ປູນະບໍ່? ປູນາຫວາ?
ປູນາທອດ
ປູນາທອດ ປູນາເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ປູເກົາຫຼີ ປູເກົາຫຼີ.
ແຊບ.
ໂອ້ ບາບີຄິວແຊບຫຼາຍ. ມາເລີຍ ເອົາພານຳເບິດເລີຍອ້າຍ. ໂອ້ ປີ້ງລີ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ໄປນະ ຂ້ອຍຂັດເຈົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ຂະໜາດຂ້ອຍກໍໄປຫ້ອງນ້ຳນະ ຂ້ອຍຍັງອ່ຽວໂຕບໍ່ໄດ້ ໄອ້ເງິນອ່ຽວໂຕໄດ້.
ເຈົ້າມັກຊິ ຂ້ອຍແຮງມັກຊິ ຂ້ອຍບໍ່ແຮງຊິເກັ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ ສອງຄົນເຮົາໄດ້ມັກແຕ່ຂອງອ່ອນເດີ. ຄັນຍາມສາມເທື່ອບໍ່ຂາດຖິ້ມໂລດເດີ.
ທຸກມື້ນີ້ໄດ້ຢູ່ ມື້ລະເທື່ອ.
ໄດ້
ເຈົ້າ what the Like this, man. Yeah.
Tongue, tongue, right? Cow tongue. ມາເຈີກັບ human tongue, human tongue, human tongue.
ເບິ່ງໂລດນີ້ນະ ເຫັນບໍ່?
ລີ້ນ ພີ່ນ້ອງ
ລີ້ນ ລີ້ນລະເນຍ
ປີ້ງລີ້ນ ໂອ້ຍ ຈະບີບວ່າ
ລີ້ນ ເອົ້າ
ແບບອໍຣິຈິນໍ ໂອ້ຍ ຈະບີ ທຳມະດາລີ້ນຈະບີ ຈະບີ ໂອ້
ບໍ່ ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງນີ້ ຕົວນີ້ນະ
ແຊບບໍ່?
ຈຸດໃຫຍ່ ແຊບຫຼາຍບໍ່? ແຊບຫຼາຍບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂອງແຊບສູ່ຂອງກິນຜູ້ດຽວ.
ມັນແມ່ນຄວາມໄກ່
ແຊບບໍ່?
ແຊບເກີນ. ໄປຖາມມຶງກ່ອນ.
ຢ່າບີເລີຍ.
ສົງໄສຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສ ເຂົາຍັງບໍ່
ຕັດຜົມ